ไหนแล้วนัดมาแล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซมไม่ต้องสวัสดี <laughs> นี่เคยดูแต่ในคลิปนุ่นลูกสาวชาวนา
ใช่
บ้านอยู่บ้านอะไรก็
บ้านไม่บอกชื่อหมู่บ้านเลยบอกบ้านประคำอำเภอประคำ
นั่นแหละอยู่บ้านอะไร
ไม่บอกเดี๋ยวจะมีคนไป
นี่นี่ก็อยู่ประคำอยู่ตำบลอะไรเอา
มันทุ่มนก
หัวตำนบ
ใช่
อันนี้อยู่โคกมะม่วงเนี่ย
อ๋อโอเคพี่พี่ซันอยู่คงมัน
รู้จักบ้านอยู่แต่ว่าอันเดี๋ยวจะมีคนไปเยอะนี่ อันนี้อันนี้ใคร
น้องเบนผู้ติดตาม
อ๋อครับเจ๊แคทนี่นี่นี่บ้านบ้านอยู่ไหนนะ
ไม่แฮทอยู่นครสวรรค์ค่ะ
นั่นแหละอยู่ตรงไหน
อยู่อำเภอเกาเลี้ยวหัวดง
เก่าแล้ว หัวดง
ค่ะ ไปดูสวนข้าวโพดได้
เหรอที่บ้านก็ทำเหมือนกัน <laughs> ทำข้าวโพดทำข้าวโพดเยอะเหมือนกันนะ
ทำสักยี่สิบสามไร่ของแคทเอง
อืม
จะเกี่ยวห้าไร่
เหรอขับรถเกี่ยวเอง
อุ้ยไม่ได้
ขับแต่รถไถเองนี่ดู TikTok ชื่อชื่อ TikTok อะไรนะ
คุณธิดายิ้มอยู่ค่ะฝาก
เพจอะ
ไม่เหมือนพ่อแม่ลูก
เพจให้คุณธิดายิ้มอยู่
โอ้เหมือนกัน
ยังไม่มีชื่อแบบไอ้นั่น
ชื่อช่องแบบอะไรนะเออ อันนู้นใครอ่ะ
พี่สาวพี่สาว
พี่สาวนึกว่าจะคู่แฝดที่แรกเหมือนกันมาก โอ้
ที่จริงก็เป็นอานั่นแหละ
เหรออ๋อ
ถึง
ต้องยกระดับเป็นพี่สาวอาจจะได้ใกล้
อืมอืม
มาเที่ยวนี่เป็นพี่สาว
อืมนี่น่ารักมากน้องแคท
ขอบคุณค่ะ
อันนี้โอ้โหไม่อยากเลย
ไม่สัมภาษณ์ผมเลยอ่ะ
ไม่สัมภาษณ์อ่ะโอ้โห นี่เซียนนุ้ยบุรีรัมย์ก็มาสวัสดีครับ
พี่สัน
ครับผม
สบายไหม
โอ้โหหลับไม่ค่อยดีเลยเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
เซียนนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันนะครับท่านผู้ชม
ฝากติดตามด้วยนะ
โอ้โหผมไม่ต้องฝากพี่ติดตามผมด้วยโอ้โห เป็นยูทูบเบอร์รุ่นอาวุโสนะครับ
บรรยากาศ
รุ่นแรกๆรุ่น
วันที่สาม
ไม่รู้ครับ
วันที่สาม
สาย โอ้โห สายทำอะไรวะเนี่ย
เอาไว้
มันดังอะไรกันวะเนี่ยอุ้มลมลมลม
อืมสายเนี่ย แล้วมันจะลุกเลย
เช้านี้เราก็มีนัด
อันนี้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 ช่องอะไรอันนี้ช่องอะไร
วันนี้มีหลายช่องครับผม
แซมแลนครับ
ช่องจอ
สวัสดีครับ คนโคกครับ รถไถทองคำ
อ่านี่
เฮ้ย
พี่อ่ะอันนี้เนี่ยพี่คนเนี้ย
อยู่คนนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้อง YouTube แหม่ชื่อติดขาดละ
อันนี้ช่องอะไรนะ
แพท
สวย
กุลธิดายิ้มอยู่ค่ะ
คนที่ดายิ้ม
ช่องคุณ
ชอบนามสกุลเนี่ย
ช่องสาวนุ่นนะ
มีชื่อแบบนี้นะ
โอ้หัวหน้า
ช่องเลยนะคะ
หัวหน้าตะลอสซิ่ง เหมือนยังไม่ตื่นนะเมื่อคืนน้ำเมาค้างนั่นเลยแหละ
โดนไปเป๊กนึงนะพี่
โดนอะไรเดี๋ยวเห็นกินแต่น้ำเปล่า <laughs> ตลอดงาน
พิวไปไหนนะหอบพิวไปไหนนะ
โอ้
เขายังไม่ได้เอาของมาไม่ใช่เหรอ
ไปเดี๋ยวเจอกันนะครับ